นิพิฏฐ์ให้กำลังใจมาดามเดียร์ แสงสว่างนำพรรคเป็นดาวเหนือ ชาวเรือไม่รู้จัก จากการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ และเลือกหัวหน้าพรรคที่โรงเรียนมิราเคิลแกรนด์เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางมาดามเดียร์ วทันยาบุนนาคผู้สมัครชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีคุณสมบัติไม่ครบ หลังได้เสียงสนับสนุนไม่ถึง 3 ใน 4 ในข้อบังคับพรรคที่ 31 วงเล็บ 6 หากมีเสียงเกิน 3 ใน 4 จะสามารถยกเว้นข้อบังคับตามข้อบังคับที่ 31 ได้ ในกรณีที่เป็นสมาชิกพรรคไม่ถึง 5 ปี และต้องเคยเป็นสสในนามพรรคที่ประชุมจึงไม่อนุญาตให้มาดามเดียร์ลงสมัครชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ ล่าสุด นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจมาดามเดียร์ด้วยข้อความว่าให้กำลังใจมาดามเดียร์เมื่อวานผมนำทีมทนายความเดินทางไปดูที่เกิดเหตุคดีหนึ่ง ตั้งแต่เช้ายันเย็น ไม่ได้ติดตามข่าวการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับเขาหรอก ตกค่ำๆก็ดูข่าวย้อนหลัง ก็เป็นไปตามที่ทราบกันแล้ว ผมเขียนข้อความนี้เพื่อให้กำลังใจมาดามเดียร์ นางสาววทันยาบุนนาคที่เสนอตัวเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่ที่ประชุมไม่โหวตให้เธอเข้าแข่งขัน